สวัสดีทุกคน vlog นี้ครัวอลังการกลับมา พร้อมกับเมนู street food สุด basic นั่นก็คือหมูปิ้ง แน่นอนว่าเมนูหมูปิ้งเป็นอาหารที่อร่อย กินง่าย เหมาะมากกับการกินในช่วงเวลาเร่งรีบ แต่ถ้าจะกินหมูปิ้งเดิมๆทุกๆวันก็คงเบื่อแย่ เพราะฉะนั้นวันนี้ทูลกระหม่อมจะพาทุกคนมาสร้างสรรค์เมนูจากหมูปิ้ง อาหารสตรีทฟู้ดที่ทุกคนคุ้นเคย ให้ไม่ธรรมดาอีกต่อไป วันนี้จะทำให้ทุกคนได้สัมผัสกับคำว่า หมูปิ้งกินกับอะไรก็อร่อย ถ้าไม่เชื่อตามมาเข้าครัวพร้อมกันเลย จริงๆแล้วหมูปิ้งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะแต่นี่คือครัวอลังการ เพราะฉะนั้นจะมาแบบธรรมดาไม่ได้ คลิปนี้ทูลกระหม่อมจึงขอเสนอ ห้า เมนูจากหมูปิ้ง เน้นทำง่ายไม่จำเจ และที่สำคัญอร่อยด้วย มาเริ่มกันที่เมนูแรก เมนูนี้ทำง่ายที่สุด นั่นก็คือหมูปิ้งหม่าล่า แค่ได้ยินชื่อ ลิ้นก็ชาแล้วนะวิธีทำเราจะทำซอสหม่าล่านำไปทาที่หมูแล้วปิ้งอีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้รสชาติที่เข้าเนื้อ แต่ถ้ารีบๆอยากกินเลย ก็สามารถทำตามทูลกระหม่อมได้ นี่คือหมูปิ้งเราปิ้งมาแล้วร้อนๆ แล้วเราก็เอาหม่าล่ามาโรยใส่หมูปิ้งเลย ทั้งสองข้างให้มันเผ็ดๆ ไม่ต้องนำไปปิ้งอีกก็ได้แต่อยากให้เข้าเนื้อนะก็นำไปปิ้ง เพราะหมูมันสุกอยู่แล้ว ส่วนปริมาณของมาล่าถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปเยอะๆเลย เสร็จแล้วหมูปิ้งมาล่า ต่อไปเมนูที่สองคือพิซซ่าหน้าหมูปิ้งบาร์บีคิวอบชีส เมนูนี้มีอุปกรณ์เสริม คือหม้อทอดไร้น้ำมัน แต่ก็ยังทำง่ายเหมือนเดิมนะ ขั้นต้นเอาซอสบาร์บีคิวมาทาแป้งพิซซ่า หรือใช้เป็นขนมปังแผ่นๆก็ได้ ทาไปเยอะๆจะได้อร่อย นำเข้าเตาอบหรือหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลย เพราะจะได้ไม่อ้วน อบ ห้าถึงแปด นาที อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใส่ไปได้เลยนี่ ขั้นต่อมาเราก็จะนำหมูปิ้งวางลงบนแป้งที่อบไปแล้วหน่อยหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็โรยมอสซาเรลล่าชีส ใส่ชีสเยอะๆจะได้เยิ้ม แล้วหลังจากนั้นก็ไปอบรอบสอง นำไปอบต่อประมาณ สามถึงห้า นาที อุณหภูมิ สองร้อย องศา เสร็จแล้ว โอ้โห น่ากินมากเลย และเมนูที่สามเมนูนี้ทำง่ายกว่าเมื่อกี้นี่อีกนั่นก็คือเบอร์เกอร์หมูปิ้งตอนเช้ารีบๆแต่ก็ยังอยากกินอะไรที่ไม่จำเจเมนูนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายขั้นตอนแรกนำขนมปังทาเนยไปนาบกับกระทะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้และถ้าจะกินขนมปังเฉยๆแบบนี้เลยก็ได้ไม่ต้องทาเนยจะได้ไม่ต้องอ้วนแล้วแต่ความชอบ เมื่อเราได้ขนมปังแล้วเราก็จะมาจัดชั้นเบอร์เกอร์กัน เราจะเริ่มจากการทามายองเนสแล้วก็ซอสมะเขือเทศลงไปบนขนมปัง เสร็จแล้วก็จัดชั้นผักวางผักสลัดวางให้สวยงาม จะได้ healthy ซะหน่อย ใครไม่ชอบมะเขือเทศไม่ต้องวาง แล้วก็หอมใหญ่ เสร็จแล้วก็หมูปิ้งเลย แล้วก็วางชีส ใส่ชีสลงไปเลย แล้วก็ประกบ ปักธงซะหน่อย เสร็จแล้ว มาถึงเมนูที่สี่ขอเป็นเมนูอาหารไทยกันบ้างนั่นก็คือยำหมูปิ้งเมนูนี้เราสามารถซื้อน้ำยำหรือจะทำน้ำยำเองก็ได้นำไปแช่ตู้เย็นไว้จะกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทำได้เลยวิธีทำก็นำหมูปิ้งแล้วก็ผักต่างๆใส่ลงไปผักก็เลือกได้ตามใจชอบเราจะชอบอะไรเราก็ใส่ไปเลยโดยมากจำพวกยำก็มีหอมหัวใหญ่หรือหอมแดงอะไรเงี้ยมะเขือเทศต้นหอมผักชีขึ้นช่ายจะแซ่บน่าดูน้ำยำน่ากินมากโอเค แล้วก็ใส่ผักต่างๆ ใส่น้ำยำใส่ลงไปหมดเลยจะได้แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ คลุกเหมือนคลุกสลัด ก็เรียกว่าไทยสลัด คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็จัดจานได้เลย ทานผักเยอะๆจะได้แข็งแรง และจะได้สวยด้วย อืม เรียบร้อยท่าทางคงจะแซ่บน่าดูเลย มาถึงเมนูสุดท้าย เมนูที่ห้า เมนูนี้คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบเป็นอาหารญี่ปุ่น นั่นก็คือซูชิข้าวเหนียวหมูปิ้ง ก่อนอื่นเราก็ปั้นข้าวเหนียวเป็นก้อนพอดีคำ แล้วก็วางหมูปิ้งลงไป ตามด้วยสาหร่ายนะ เราจะห่อด้วยสาหร่าย แต่จำแบบญี่ปุ่นไม่ต้องเยอะ มินิมอล โอเค จะได้แบบนี้เลย น่ากินมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ห้า เมนูจากหมูปิ้ง เมนูสตรีทฟู้ดไทยที่หลายๆคนชื่นชอบ ต่อจากนี้ไปทุกคนจะมองหมูปิ้งไม่ใช่เพียงแค่หมูเสียบไม้อีกต่อไป ส่วนใครมีเมนูที่ทำจากหมูปิ้งน่าสนใจ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลย คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์แฟนเพจ TO BE NUMBER ONE Channel เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมดีๆจากโครงการ TO BE NUMBER ONE สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกัน vlog หน้า บาย